ร้อยเรื่องเมืองไทย
ปลายแผ่นดินสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี บ้านเมืองเกิดความระส่ำระสายวุ่นวายเป็นจลาจล สมณชีพราหมณ์ขุนนางข้าราชการและอาณาประชาราษฎร์ จึงพร้อมกันทูลเชิญสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ปราบดาภิเษกขึ้นเป็นองค์ปฐมบรมกษัตริย์แห่งราชจักรีวงศ์ ทรงพระนามว่า พระบาทสมเด็จพระบรมราชาธิราชรามาธิบดี ศรีสินธรบรมมหาจักรพรรดิราชาธิบดินทร์ ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เฉลิมพระปรมาภิไธย พระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินธรมหาจักรีบรมนาถ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก หรือพระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง แม้จะทรงดำรงพระราชฐานะพระมหากษัตริย์เฉกเช่นบูรพกษัตริยาธิราชแต่กาลก่อน แต่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงเป็นพระประมุขพระองค์แรกที่ทรงดำรงพระราชฐานะ อเนกชนนิกรสโมสรสมุติ หมายถึงพระเจ้าแผ่นดินซึ่งอาณาประชาราษฎร์ทุกหมู่เหล่ายอมรับ หรือทรงเป็นกษัตริย์ของปวงชน และเป็นพระราชจริยวัตรที่พระมหากษัตริย์แห่งบรมราชจักรีวงศ์ทุกพระองค์ทรงยึดถือสืบเนื่องตลอดมาทุกรัชกาล ด้วยทรงเป็นราชาของประชาราษฎร์ทุกชนชั้น พระมหากษัตริย์แห่งบรมราชจักรีวงศ์ทุกพระองค์ จึงทรงประกอบพระราชกิจจานุกิจ อันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองและประชาชนเสมอมา ทรงตั้งพระราชฤทัยบำบัดทุกข์บำรุงสุข ทนุบำรุงบ้านเมืองพระศาสนาประชาราษฎร กรุงเทพพระมหานครในฐานะศูนย์กลางราชอาณาจักร จำเริญสืบเนื่องวัฒนา ด้วยพระบรมเดชาบารมีและพระมหากรุณาธิคุณ สะท้อนพระอัจฉริยภาพ พระวิสัยทัศน์ที่จะสร้างพระนครให้เป็นศรีสง่าแก่พระราชอาณาจักร กรุงเทพพระมหานครจำเนียรกาลผ่านมาได้ถึง สองร้อยสามสิบ ปี ด้วยพระมหากษัตริย์แห่งบรมราชจักรีวงศ์ทรงเอาพระทัยใส่ สร้างเสริมพระนครจากเมืองป้อมปราการ ปกป้องการรุกรานจากอริราชศัตรู วิวัฒน์สู่นครแห่งศิลปวัฒนธรรม การค้าเศรษฐกิจ การศึกษา วิถีเปลี่ยนแปลงของกรุงเทพ สอดประสานกับประวัติศาสตร์แห่งพระบรมราชวงศ์จักรีอย่างไม่อาจแยกจากกัน เกิดพัฒนาการของเมืองเก้ายุค นับจากปฐมรัชกาลสู่ปัจจุบัน
ร้อยเรื่องเมืองไทย